จะสอบถามนิดนึงครับพอดีแม่ผมอ่ะเขาก็เชื่ออาจารย์นะเขาก็ฟังอาจารย์นะแต่ว่า แกก็ยังแบบเหมือนกราบไหว้เทพเทวาอยู่ครับผม อันนี้เราจะทำยังไงได้บ้างอะฮะ
ไม่ต้องทำอะไรก็ปล่อยแกไปหน้าที่เราก็คือคอยชี้แจงให้แกเข้าใจถ้าแกไม่เข้าใจก็ปล่อยแกไหว้ไปแล้วก็พูดให้แกฟังเรื่อยๆว่ามันไม่ได้ยังไงมันไม่ดียังไงค่อยๆบอกไปทีละนิดทีละนิดเดี๋ยววันหนึ่งเขาเข้าใจเอง วันนี้บ้านอาจารย์สารภูมิทุบทิ้งเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปแบบไม่ได้ว่าอะไรแกแรงหรอกคือถ้าเกิดแบบแกจะไหว้ก็ให้แกไหว้ไปแต่ว่าผมไม่ไหว้กับแม่นะอะไรเงี้ยแต่ผมก็พยายามแบบบอกแกเรื่อยๆว่ามันไม่มีจริงหรอกแม่อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับแกหรอกครับอาจารย์
ไม่เราไปพูดแบบนั้นอย่างเดียวมันก็ไม่เกิดประโยชน์เราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่ามันไม่ได้ยังไงคือพวกเราเนี่ยมันติดตรงนี้มันไปไหว้ทำไมไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลยแต่เราต้องอธิบายเขาเข้าใจว่ามันไม่มีประโยชน์ยังไงอ่ะแม่ลองคิดนะมาพิจารณาตามความเป็นจริงแม่ขอแบบนี้มาแล้วกี่ปีแม่ไหว้มาแล้วแบบนี้กี่ปีอะไรบ้างที่แม่ว่ามันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแม่ลองอธิบายลองหาเหตุหาผลให้ดูหน่อยสิ่งที่แม่ไหว้แล้วเสียไปกับสิ่งที่แม่ได้กลับมามันได้กลับมาจากสิ่งที่แม่ไหว้หรือมันได้จากการกระทำของแม่เอง อ่ะแม่ลองจินตนาการ แม่ว่าแม่ส่งลูกเรียนมาได้ทุกวันเนี้ยได้จากเทพเทวาเนี่ยบันดาลเงินให้แม่หรือแม่ไปตั้งใจทำงานหาเงินมา แล้วแม่ได้เงินมาส่งลูกเรียนเนี่ยทุกวันเนี้ยเทพเทวาช่วยลูกหรือว่าแม่เป็นคนช่วยลูกด้วยตัวแม่เอง เนี่ยเราต้องอธิบายเนี่ยค่อยๆให้เหตุผลแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะเริ่มคิดตาม ไม่งั้นเขาจะไม่ได้คิดตามเลยเราต้องสร้างเหตุให้เขาได้โยนิโสมนสิการคนเราจะสามารถโยนิโสหรือใคร่ครวญอะไรได้มันต้องมีสิ่งให้เขาใคร่ครวญเราจึงต้องโยนความรู้โยนปัญญาให้เขาได้คิดใคร่ครวญตามเมื่อเขาคิดใคร่ครวญตามเขาจะค่อยคลายตัวมันลงทีละนิดคลายตัวมันลงทีละนิดไม่ใช่โอ๊ยเลิกไหว้ไปเถอะไม่เห็นมีประโยชน์เลยจะไปไหว้ทำไม สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่าเขาไม่ได้โยนิโสอะไรเลย เหมือนไปแบบไปพูดไปลอยอย่างนั้นแล้วก็จบหายไปเขวี้ยงก้อนหินลงน้ำไปจมไปเฉยๆหายไปเฉยๆเพราะฉะนั้นเวลาเราจะสอนใครให้ได้ประโยชน์อย่าไปทะเลาะกับเขาอย่าไปบอกเขาเฉยๆว่าไม่เห็นจำเป็นต้องไหว้ไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลยเราต้องบอกด้วยว่าไม่เกิดประโยชน์ยังไงแล้วอะไรที่เรียกว่าประโยชน์แล้วประโยชน์จริงๆคือประโยชน์จากการกระทำแบบไหนกายวาจาใจต้องสร้างเหตุยังไงถึงจะได้ผลอย่างได้แม่ไปจุดธูปไหว้ขออันนี้ถ้าแม่ขอมันไม่มีทางได้หรอกแม่ต้องสร้างเหตุแบบนี้แม่ถึงจะได้แม่ลองดูนะอันนี้ได้มาเพราะแม่ไปสร้างอันนี้แม่ได้เงินจนสร้างอันนี้เพราะแม่ไปหาเงินจากตรงนี้ มันต้องสร้างเหตุแบบนี้แบบนี้แม่ถึงได้สิ่งนี้มาแต่การไปไหว้มันไม่มีเหตุปัจจัยแม่เราไม่ต้องไหว้แล้วแม่ลองสร้างเหตุมันก็จะได้เพราะฉะนั้นไม่ไหว้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการได้เนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้ให้เขาพิจารณาตามแล้ววันหนึ่งเขาจะอ๋อเลย
ครับอาจารย์ แล้วแต่แกก็ฟังอาจารย์อยู่นะหมายถึงว่าแกก็ฟังอาจารย์อยู่นะแต่ทำไมแกถึงแบบไม่ได้เชื่ออย่างเงี้ยครับผม
มันก็เป็นเรื่องปกติเขากำลังใคร่ครวญอยู่บางทีอาจารย์อาจจะไม่ได้เป็นคนชี้นำเขาเขาอาจจะกระตกนิดนึงแต่ก็ยังเชื่ออยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัวเขากระตกเขากลับขึ้นมาอีกเอาความจริงใส่เขาไปอีกเขาอาจจะเข้าใจเพิ่มขึ้นก็ได้มันก็ไม่แน่ เขาอาจจะเลือกฟังเฉพาะสิ่งที่อยากฟังแต่สิ่งที่ไม่อยากฟังเขาอาจจะไม่ฟังก็ได้
อ๋อ อืม